มือหนึ่ง ไฟเซอร์นะคะ
ตั้งใจมาฉีดที่นี่เลยนะ ง่ายดี เนี่ยดูเดี๋ยวเราใช้แอลกอฮอล์ คน พาแม่มาฉีด สวัสดีครับ คุณยายมาฉีดด้วย
มาฉีดวัคซีนครับเข็ม 3
ขอบคุณนะ
นะคะแล้วก็นำโทรศัพท์นะคะสแกน QR code เพื่อเข้าแอปสปกนะคะ
สแกนเหรอ
สแกนจะส่งผลไปให้ ไปส่ง
มาแล้ว 3 1 0 1 2 0 โอ้โห นานๆจะ แก้แค้นได้
เดี๋ยวจะส่ง paper ไม่ได้ทำครับยังไม่ทำด้วย
ก็ยังไม่ได้ทำ
ครับ
อันนี้ของ
ของจีน
ของจีน
อันนี้ของสปสไปแล้วของ
อ๋ออย่างนี้ซื้อเอง
ของโรงพยาบาลซื้อเอง กระทรวงสาธารณสุขขอ เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ให้ร่วมกันเข้ามารับ วัคซีนป้องกันโรคโควิดเข็มที่ 3 หรือ เขาเรียกว่า booster dose นะครับเป็นเข็มที่ เพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อที่ทุกท่านจะได้เกิดความปลอดภัย สามารถใช้ชีวิตได้ เป็นปกตินะครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะจัดให้มีการสถานฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเราอยู่ที่ สนามบินจังหวัดน่านนะครับซึ่งสนามบินแห่งนี้แล้วก็อีกหลายๆแห่งในประเทศไทย ก็จะให้การบริการมีห้องมี ศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด ไว้บริการผู้โดยสารทั้งขาเข้าขาออกถ้าท่านไหนนะครับได้รับการฉีดวัคซีนเข็ม 2 เมื่อ ก่อน ต้นเดือนพฤศจิกายนก็สามารถมารับเข็ม 3 ได้เลยนะครับแสดงหลักฐานวัคซีน นะครับที่ มีไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ พวกเราก็จะทำการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 หรือ booster dose ให้กับ ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้เกิดความสะดวก ปลอดภัยแล้วก็สามารถเดินทาง ไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องมีความกังวลใดๆครับก็ขอเรียนย้ำแล้วก็ขอเชิญชวน ทุกท่านให้มาฉีดวัคซีน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับประเทศไทยของเราก็จะได้ กลับเข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติสุข พวกเราทุกคนก็จะได้พ้นจาก ความ ไม่สบายใจในเรื่องของโรคระบาดโควิดนี้นะครับให้เร็วที่สุดครับขอบคุณครับ